สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ANURAK ใน Bloodborne สังเกตดูว่าตัวละครเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ใช่ครับผมเปลี่ยนตัวละครเล่นก็คือ เมื่อวานเราฆ่าไอ้สามบอส เอ้ยไม่ใช่ไอ้บอสตัวที่มีสามตัวได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมดันไปฆ่าไอ้แมงมุมมั้ง ที่อยู่แบบทางต่อไปแล้วมันกลับมาที่แบบว่าจะไปไอ้ quest ลองไม่ได้ ผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวลองเล่นตัวใหม่มาเลยแล้วกัน แล้วผมก็ใช้เวลาเล่นตัวใหม่มาจนถึงที่เมื่อวานที่เรา ฆ่าบอสงูไป ก็คือไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ที่ต้องให้บอส เอ้ยไม่ใช่ไอ้มอนตัวถือถุงอะ ตัวใหญ่ๆอะที่มันอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านโบสถ์ข้างโบสถ์ข้างบ้านเราอะ มันฆ่าเรา แล้วก็มันจะพาเราไป ที่คฤหาสน์อะไรสักอย่างอะเดี๋ยวผมพาไปครับ ไปกันเลยครับ ได้ครับ มันจะมาโผล่ ในคุก ที่ไอ้ถือถุงมันเอามา ใส่ไว้ที่นี่ แล้วเราก็เปิดประตูออกไป นะครับ เริ่มกันเลย ซึ่งด้านขวาเนี่ยผมไปมาแล้วนะ ไม่มีอะไรนะ เนี่ยที่ลงไปอ่ะ เอ้ย หรือมีวะ ไม่มีดิ ใช่ ไม่น่ามีอะไรนะ
Oh, merciful
เนี่ยมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ตรงเนี้ย
In the name of the Healing Church,
แต่เขาบอกไม่ต้องยุ่งกับเขา
cleanse us of this horrible dream.
ให้เขาอยู่คนเดียว ครับ ผมก็เลยไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า ไป ตามทางของเรา นี่เราก็ออกมาทางซ้าย ทางซ้ายจะเป็น บันไดนะ บันไดขึ้นไป มันก็จะมีทางขึ้นไปอีก ขึ้นไปจะเป็นบอนไฟเรา แต่ถ้าเรามาทางนี้ อันนี้ผมก็ ยังไม่ได้มานะ รอมาพร้อมท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวอ๋อนี่ยังไม่ตายกันเหรอเนี่ยโอ้โห ฟอร์มนอนฟอร์มนอน โอ้โหคิดว่าตัวเองเป็นใครกันเนี่ย เนี่ยไอ้บอลถือถุงพวกเนี้ยโอ้โหเยอะมากอะ แล้วมันโหดด้วยอะไม่ใช่ไม่โหดนะ สุดโหดเลยแหละ อะไรจะนอนกันทำไมจะตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ได้เวลาไปเรียน เดินไปข้างหลังครับ นี่ก็เรียบร้อย ไม่ใช่สิบ้าเลย ค่อยคุยกันนะ มันเดินหันหลังไปแล้ว มันไม่ได้หันไปนี่ว่า โอ๊ย อย่ามาสองตัวดิมันโหดอะ จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะฮะมึงเข้าบันได มึงเข้าประตูไปไม่ได้หรอก ทำไมเข้าได้ ก็เมื่อกี้ตัวสูงกว่าไม่ใช่หรือไง ทำไมเข้าได้ อะไรเอ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรโดดโอ้โอ้โห แลกกันแลกกัน แลกกัน แลกกัน ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ กระจอกมากเลย ไปครับ สำรวจคฤหาสน์ต่อ เมื่อกี้เราออกมาตรงนี้นะ โอเค มาเหลือทางเดียว ไปตรงนี้ อุ้ย ไปไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยผมยังไม่อยากไป รอก่อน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 เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ครับขึ้นไปข้างบน ข้างบนจะเป็นบอนไฟเรานะ เนี่ยถ้าขึ้นไปอีกเนี่ยจะเป็นบอนไฟ นี่ ซึ่งด้านข้างเป็นประตูอ่ะ เปิดไม่ได้อีกแล้ว มีอะไรเปิดได้บ้างเนี่ย แต่ว่ามีตัว เตะถุงอยู่ตัวนะเอ้ยสองตัว เห็นกูแต่ไกลเลยนะ เข้ามา เข้ามา สโล สโลแล้วเกิน สโล ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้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  พลังมหาศาลจริงๆพลังมหาศาลพลังมหาศาลเหลือเกิน อะไร ถีบอะไรฮะฮะ ถีบอะไรถีบอะไร โอ้เยอะมากอะ มูลขอบคุณครับอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้โหหมอ อ่า โอ๊ย โอ้โอ้ โอ้ยมันโอ้โอ้ โหป้า ป้าทำอะไรกับผมเนี่ยครับป้า ฮะ ใหญ่แม่มด บ้าเอ้ย คิดว่าผมไม่เห็นใช่ไหม อ้าวไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหโทษครับโทษครับไป เหมือนมีเสียงหมูแถวนี้ โอ้โห ครับพี่หมูมาครับ โอ้ทำไม ทางมันเยอะจังวะ จัดการพี่หมูก่อนแล้วกัน เล่นกับพี่หมูก่อนเลย โอ้โอ้ เล่นกับพี่หมูก่อนดีกว่า ทำไมทางมันเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้โหตรงนี้ก็มี เรามาจากตรงนี้ เยอะแยะจริงๆ ขอบคุณครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสำรวจให้นะ โอ้โอ้ เจอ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 ตรงเจอเจอเจอของดีของดีของดีตายยากด้วย ขอในชักโอ้ยไม่ใช่เอาเออก็ขอบคุณครับ อ่า โอเค ข้างๆบอนไฟ ตรงนู้นคือทางที่พี่หมูมา บีโฮอะ อะไรวะ มันบอกอะไรวะเมื่อกี้ งงวะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาจากไหนแล้วเนี่ยฮะ โอ้โหเกือบไปแล้ว มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง วิ่งมาตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย ยาวไปครับยาวไป โอ้โห มาเป็นสิบเลย โอ้โหมาเยอะมาก โอ๊ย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  ทำไมมาเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้โอ๊ยโอ๊ย สวัสดี ครับโอ้ เออขอตัวนี้ก่อนละกัน ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ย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 เดี๋ยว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 ไอ้บ้าเอ้ย ตายตายก่อนตาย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 แน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่ โอ้โหหมาโหดน้องหมาโหดมาก อืมอืม เกินไปแล้วนะบางทีอะทำอะไรอะให้เกียรติกันบ้าง ให้เกียรติกันบ้างอ๋ออ๋ออ๋ออืมอืมให้เกียรติกันบ้างทำอะไรอะ โอ้โห อุ๊ย อะไรอะ โท ริชัสเหรอโทริอะไรอะเดี๋ยว เอาดูหน่อยนะ ดูอาวุธผมเยอะมาก อุ้ย มีสายฟ้าด้วย ไอ้ย ของจริง ขอไปใช้ก่อนแป๊บนึง ไม่เอาอะเดี๋ยวค่อยดีกว่า โอ้ได้อาวุธใหม่มาด้วยโอ้แจมแจม ตรงนี้มีลิฟต์ แต่ยังไม่ไปนะโอ้โห ทำไมน่ากลัว เอ้า ให้โดดไปทำไม ให้โดดไปทำไมเอ่ย ขอสำรวจไปทีละที่นะ เราขึ้นลิฟต์ดูก่อน มันไม่ได้ขึ้นนี่หว่า โอ้โห เหมือนจะเป็นทางลัดซะด้วย ลงไปเลยแล้วกัน มันมีอีกฝั่งหนึ่งอะที่ผมไม่ได้ไป ดูน่ะคือฝั่งข้างบนนู้นน่ะ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน ตอนนี้มาตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมี หมาอยู่ด้วย เผื่อมีไอเทมให้เก็บ ขอบคุณครับแบทแมน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เปิดไปได้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ อุ้ย มีของ นี่ นึกว่าไม่เห็นแล้วครับ ขอบคุณครับ อุ้ย เอาไงอะ เอางี้เลย โอ้โห มาเป็นชุดเลย เอาลองใส่ดู งอ ไม่อะ ไม่งอเลยอะ โอ้โห ชุดบ้า ขอเปลี่ยนแค่หมวกแล้วกัน ลองใส่ไปดู เพราะเราอยู่ใน side quest ของเขา เราก็ต้อง ใส่ชุดเขา โอเค โอเคนะ แสดงว่าข้างล่างไม่มีอะไร โอเค ข้างล่างไม่มีอะไรนะ เสียงเพลง epic epic สุดๆ นี่ ทางนี้สุดท้ายละ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา มา ใครมันจะมาสู้ค้อนอุซอปเรา โอ้ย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  โอ้โห โอ้โห มิเตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห หมอนี่มันโหด สมคำล่ำลือ ใครล่ำลือวะ โอ้โห ไปไหนแล้วทีเนี้ย ยาวเลย เอ้ย นี่ตัวนี้ประตู นั่น ว่าแล้วไง อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เป็นประตูทะลุไปตรงไอ้เนี่ย นี่ไงที่เราฆ่าไปเมื่อกี้ ที่มีไอ้ สองตัวนอนอยู่ เปิดได้แล้ว โอเค เริ่มเข้าใจ เหรอ เริ่มเข้าใจนิดหน่อย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า สุดท้ายนะทางเนี้ย สุดท้าย อ้าว ลงแล้วไปไม่ ลงแล้ว ไอ้นี่ไม่ได้ละ ผม สั่งหอนใจแปลกๆว่ะ สั่งหอนใจแปลกๆจริงๆนะ เหมือนเป็นบอสเลยอะ ใช่หรอกเนาะน่าจะเป็นซากอะไรทุกอย่างอะ โอ้โห มาเป็นซาสึเกะเลยนะ ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันนะ ขอดูทรง ขอดูก่อนขอดูก่อนว่าเป็นยังไง ขอดูก่อนเราค่อยๆคุยกันนะ อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห สามจังหวะนะ สามจังหวะ อ๋อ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 เดี๋ยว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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆคุยกันเราอยู่ไปยาว โอ๊ย เราจะเอายังไงกับ ใจเย็นใจเย็นค่อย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 คุยกัน อ่ะโอ๊ยโอ๊ย ไม่มีจังหวะไม่มีจังหวะเลยนะ ต้องใช้คอนอุซอฟแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นค่อยๆคุยกันนะค่อยๆโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องโดนค้อนทุบ ใจเย็น เอ้าโดนอีกเงี้ย เอ้าไม่โดนอีกโอ้เวรกรรมจริง โอ้โอ้มันสายฟ้าหมดมันสายฟ้าหมด มันไปชาร์จมันไปชาร์จไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่สี อ้าว โอ๊ย เฮ้ย เหนื่อยจริง พอไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จบอกเลย โอ้ยเหนื่อยจริงเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวชาร์จอีกแล้วชาร์จเหรอชาร์จเหรอชาร์จเหรอ ชาร์จเหรอ ชาร์จเหรอฮะโอ้ดูทำไมกระจอกจังฮะ โดนค้อนซอฟไปเป็นไงล่ะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเฮ้ยโอ้ทำไมกระจอกจังฮะไปฝึกมาใหม่เลยไป เฮ้ย โอ้โห ทำไมรู้สึกเกมนี้มันง่ายจัง เนาะ โอ้โห นึกว่าจะโหดอะ โอ้โหตรงนี้นี่เอง จำได้ไหมครับ คลิปที่มาโอยานามเมืองเก่าอ่ะ จะมีหมาป่าสองตัวตรงนี้นั่นไงเห็นไหม โอ้โหมันคือทางลัดไปตรงนี้นี่เอง สุดยอด ก็ไม่มีอะไรแล้วเหรอ โอ้ไม่มีใจจริงด้วย โอ้เสียดายจัง มาแค่นี้เหรอ โอ้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะ งั้นเดี๋ยวผมพาไปดู พาไป เรียกว่าไงดี นี่ครับเขาบอกว่า ผมไปตรงไอ้เนี่ยตรงจุดเกิดเรามาแล้วแล้วก็ได้รับบัตรเชิญแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้ไปตรง เสา อะไรไม่รู้ตรงเนี้ย ผมก็เลย ว่าโอ้เดี๋ยวป้ามาเยอะแยะเนี่ย นี่ผมก็เลยว่า จะไปทำ quest อีกอันหนึ่งที่ เขาบอกให้ทำ โอ้โหใจเย็นเราค่อยคุยกันนะ นี่ตรงนี้ครับ ที่มียักษ์2ตัว แต่ว่าเราจะจัดการก่อนตัวหนึ่ง มันเจอแล้วไงประเด็น ไม่โดนด้วยประเด็น ไม่โดนด้วยอ้าวตายง่ายจังนะครับ นี่ตรงนี้ เรียบร้อย ก่อนที่เราจะเดินทางไปข้างหน้าเราต้องมาทำ ข้างหลังให้เสร็จก่อนครับ มาเคลียร์ก่อน เพราะไม่งั้นเราจะพลาดบอส แต่ละตัวไป อ้าว อ้าวไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย อ้าว อ้าว โหพี่ม้า โอ้ให้เราไปขึ้นเองด้วยโอ้โหครับ ได้ครับ ไร ไป จำเป็นต้อง สร้างคัตซีนให้มันแบบว่า นี่ผมกำลังจะไปที่ไหนเนี่ย ไปไหนก็ไปไป ได้รับถ้วยรางวัลเฉย ยังไม่ทันทำอะไรเลย อือหือ สวยมากจริงโอ้โห น่าสำรวจ น่าจะมีของให้เราเยอะเลย อือหือ ปราสาทน้ำแข็งเหรอ สวยครับสวยยอมรับ สวยมาก มันน่าแบบว่า Forsaken เหรอ เมื่อกี้อ่านไม่ทันอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยอ้าว แล้วนี่มาได้ไงเนี่ย อ้าวเมื่อกี้ในคัสซีเห็นขี่รถม้ามานี่ แล้วมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวแล้วมาทำไมตาย โอ้โห เอออะ สร้างมายังไงก็สร้างไปอย่างนั้นแหละแต่ก็หลอนดี เหมือนแบบว่าความ อือหือเชิญชวนสุดๆไม่เข้าไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย มาสิ โอ้โหสั่นสั่นสั่น อืม บอนไฟแรกขอบคุณครับตะเกียงตะเกียงพูดผิด สำรวจกันเลยปะ มีไอเทมตรงนั้นวิ่งเลยวิ่งไปเอาเลย อะไรเอ่ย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  โอ้โหนับวิ่งขอบคุณครับแสดงว่าแม่งมีตัวฮิวแน่ๆเวน ตัว เดี๋ยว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  ค่อยๆคุยกันนะ ค่อยๆโอ้ยโอ้โห ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวไม่โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน โอ้โห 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 อืมอืม บ้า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 บอโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บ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  ทำไมเจ็บโอ้ย เฮ้ยนี่ มันหมอนนะเนี่ยมันไม่ใช่บอสนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห อืม โอ้โหยุงเหรอ ไอ้พวกบ้า โหได้เจ็บมาด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณดีไหมเนี่ย โอ้โห เสียงดังเกินบางทีอ่ะ อุ้ย ข้างล่างมีทางไปด้วยอะ แต่ขอจัดการพวกนี้ก่อน เอ้ยไอ้อ๋อเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโหด โหดโหดโหดสุดๆโหดโอ้เดี๋ยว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  โหดเหรอฮะโหดเหรอโอ้โห โหดจริงโหดจริงโหดจริง หรือผมไม่คู่ควรวะ ฮะผมขอไปฟาร์มมาก่อนไม่ได้ไหมเนี่ยฮะ ทำไม มอนตัวแค่นี้ไม่สู้ไม่ได้วะ ผมรู้สึกว่า damage ผมทำใส่มันน้อยเหลือเกิน ดูดิต้องกี่ตีกี่ทีเนี่ย โอ้โห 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 โอ้โหนี่แค่มอนนะเนี่ยยังมอนธรรมดา โอ้โห ผมว่าขอสำรวจข้างล่างนี้เสร็จ ไม่เอาละ กลับก่อนละ เอา กลับก่อนนะ เอาไว้โอกาสหน้านะเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าผมว่าคลิปนี้ โอเคแล้วล่ะนะ เอ้ยอะไรอะดูกันดูกันดูกัน คลิปนี้ผมว่าโอเคแล้วล่ะ นั่นไงเวนจริงๆทางลัดเยอะจริงๆ เอาเป็นว่านะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกัน เอาไว้ไปต่อกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ รับชมคลิปนะครับ แล้วชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ มีอะไรก็ติชมไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ 2 รอบแล้วครับ ขอบคุณครับ